เรื่องหลอน ตอนที่ สิบสาม เครื่องเซ่น เรื่องนี้เป็นเรื่อง ตอนสมัยเด็กของคุณบี โดยสมัยนั้น คุณพ่อของคุณบี ได้ย้ายไปทำงาน ที่จังหวัดนครปฐม และซื้อบ้านไว้หลังหนึ่ง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่บ้านเราอาศัยอยู่กัน ทั้งหมด สี่ คน พ่อ แม่ พี่ชาย และตัวคุณบีเอง คุณบีเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นบีเรียนอยู่ชั้นประถม ก็เล่นตีจับ วิ่งไล่จับ กับเพื่อนๆแถวบ้าน ตามประสาเด็ก วันหนึ่ง ที่เป็นช่วงไหว้เจ้า ตอนสายสาย บีก็ไปเล่นปีนกำแพง กับเพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่ง ในหมู่บ้านบี จะมีบ้านของคุณครูใหญ่ โรงเรียนเอกชน ที่จะปลูกเป็นบ้านไม้ ทรงเรือนอไทย แอร์แล้วก็มีสวนร่มรื่น มีชิงช้ารอบบ้าน ล้อมด้วยกำแพงอิฐ บีกับเพื่อน ก็ไปปีนกำแพงบ้าน ของครูใหญ่ พอปีนขึ้นมาหน้าพ้นกำแพงจังหวะนั้นเอง บีเหลือมองไปที่ชิงช้า ซึ่งชิงช้าจะอยู่ติดกับขอบกำแพงเลย มีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง นั่งไกวชิงช้าหันหลังให้บี บีก็แอบมองสักพัก ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นมา มองบี ภาพที่เห็นคือ หน้าผู้หญิงคนนั้นบิดเบี้ยว มีตาข้างเดียว ดูน่ากลัวมาก แล้วมองหน้าบี แบบสงสัย จะยิ้มก็ไม่เชิง บีตกใจมาก ปล่อยมือจากกำแพงตกลงมาแล้ววิ่งกลับบ้านทันที พอกลับถึงบ้านมา บีไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลย จนคืนนั้นดึกสงัด หลังจากถวายอาหาร ไหว้เจ้ากันที่ชั้นล่างเสร็จ ทุกคนก็ขึ้นมานอน คืนนั้น กว่าบีจะนอนหลับก็นานเลย จนประมาณตีสองได้ บีตื่นขึ้นไปเข้าห้องน้ำ และพอกลับมาที่เตียงนอน สิ่งที่เห็นคือตัวบีเอง นอนหลับอยู่ที่เดิม โดยที่มีผู้หญิงที่เห็นที่ชิงช้า ยืนอยู่ข้างๆ และจากตรงนี้ บีก็นึกไม่ออกเลย ว่าเกิดอะไรขึ้น จนตื่นเช้าขึ้นมา บีไม่แน่ใจว่า ตกลงเมื่อคืนนี้ คือฝันหรือจริง พอลงมาข้างล่างบ้าน พ่อ แม่ และพี่ก็กำลังคุยกันอยู่ พ่อบอกว่า ที่พื้นมีเขม่าวธูปที่จุดไหว้เจ้าเมื่อคืนอยู่ แต่ที่น่ากลัวคือ มันมีรอยเท้า เดินย่ำไปมารอบๆ ซึ่งตอนนั้นพ่อกับแม่ของบี ค่อนข้างเชื่อว่าเป็นผี มากินของเซ่นไหว้ เพราะพ่อกับแม่บี เคยเจอเรื่องแปลกๆ หรือเงาประหลาดอยู่หลายครั้ง ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ จนผ่านไปอีกหนึ่งวัน ก็ยังคงมีรอยเท้าแบบนี้ ปรากฏอีก ทั้งที่ไม่มีใคร ลงมาตอนกลางคืนแน่ๆ จนคืนที่สาม เป็นวันไหว้เจ้า วันสุดท้ายแล้ว พ่อบีเล่าให้ฟังว่า คืนนั้นพ่อกับแม่บี ตัดสินใจ ลงมาตอนกลางดึกเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่สิ่งที่พ่อกับแม่บีเห็นคือ บีเดินวน รอบโต๊ะไหว้เจ้าช้าๆ ตาลอยลอยๆ เหมือนไม่มีแววตา ดูไม่ปกติเลย พ่อบีเลยรีบ เอาพระมาคล้องคอ และอุ้มบีกลับขึ้นห้องทันที คืนนั้นพ่อแม่บีนอนกับบี สวดคาถาชินบัญชร หลายรอบเลย ซึ่งเรื่องตรงนี้ บีจำไม่ได้เลย แต่พอได้ยิน พ่อเล่ามาแบบนั้น ตอนนี้ก็ยังขนลุกอยู่เลย ว่าเราถูกผีเข้าหรืออะไรกันแน่ บ้านนี้ครอบครัวบี อยู่ได้ไม่ถึงปี ก็ย้ายออก และเพื่อนบ้านแถวนี้ ก็พากันย้ายออกตามๆกันเพราะต่างก็เจอกันมาหนักๆ ทั้งนั้น และภายหลังก็มารู้ว่า ที่ดินที่สร้างหมู่บ้านนี้ ไปสร้างทับป่าช้าเก่าแก่ และตั้งแต่ย้ายบ้านมามาอยู่ที่ใหม่ ครอบครัวบี ก็ไม่เจออะไรอีกเลยค่ะ สงสัยจังว่าบีโดนอะไรกันแน่ ขอบคุณทุกแรงใจที่รับฟัง ตาโยเรื่องเล่า ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ